แล้วถ้าหากว่าเราเป็นแผลในกระเพาะอาหารเนี่ยมันมีความอันตรายยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะ แผลในกระเพาะอาหารนะคะ ก็เกิดจากการที่เยื่อบุในกระเพาะอาหารของเรานะคะ ถูกกัดถูกทำลายนะคะ จนเป็นแผลลึก ซึ่งหากเราปล่อยไว้นานๆโดยที่ไม่รักษาเนี่ยอาจจะเกิดเป็นภาวะแทรกซ้อนที่จะนำไปสู่โรคต่างๆ ได้ค่ะ ซึ่งอันตรายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยยกตัวอย่างเช่น แผลทะลุทำให้เกิดการอักเสบออกมาบริเวณช่องท้องของเรา เลือดออกในกระเพาะสังเกตได้จากการที่อุจจาระของเรามีสีดำนะคะ หรือหากว่าเป็นหนักๆเนี่ยก็อาจจะเกิดการอาเจียนเป็นเลือดได้ค่ะ หากแผลลุกลามใหญ่ขึ้นเนี่ยการรักษาก็จะยากขึ้นมากๆด้วยค่ะ และในระยะยาวค่ะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหารได้เช่นกัน สัญญาณอันตรายที่เราควรจะพบแพทย์ทันทีนะคะ ปวดท้องอย่างรุนแรงผิดปกติ อาเจียนเป็นเลือด อุจจาระมีสีดำคล้ำ รู้สึกเวียนหัวหน้ามืด แล้วก็อ่อนเพลียมากๆค่ะ หากคุณสงสัยว่าคุณกำลังเป็นแผลในกระเพาะอาหาร แล้วก็มีอาการลุกลามนะคะ สิ่งเดียวเลยนะคะก็คือพบแพทย์นะคะผู้รับการรักษาอย่างถูกวิธีนะคะ ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหารในอนาคตค่ะ